จะมาดูด้วยว่าระหว่างน้องกับอาร์คน้ำนะคะ อะไรจะ work กว่าเพราะไอดีพามมีทั้งอาร์คน้ำแล้วก็ลูลู
มันเป็นร่างพัฒนาของอาคน้ำนะครับ
เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Petechee Channel ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูน้องลูลู่แอนเดอะแก๊งกันค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ชี Channel นะครับ
ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
จะบอกว่าจริงๆตัวเนี้ยยังไม่ได้มีแผนจะทำเลย เพราะว่าเราอะทำกิมมืดไปก่อนลงหอ แต่ว่าวันนั้นที่เราแข่งวาเกลี่อารีนาทุกคนก็พูดว่าคิราลาทำผีน้อยมาเดี๋ยวนี้คิราลาทำผีน้อยมาเดี๋ยวนี้ซึ่งตอนนั้นคือเป็นเวลาแบบบ่ายสองหรือโมงกี่โมงไม่รู้แล้วฉันแข่งตอนเย็นฉันก็ต้องรีบแบบทำขึ้นมาดังนั้นก็คือทำมาเสร็จแล้วนะคะ ก็มีประโยชน์มากกว่าที่คิดจริง ๆก็
ใช่ครับ เป็น
ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะสมกับคนที่ยังไม่มีแบบ มอน support ดีๆในทีมนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวนี้จริงๆอ่ะสามารถใช้งานได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นการ heal การกางปีกกางล้าง buff ใดๆก็ตามนะคะก็
ใช่ครับเป็นสุดยอดของสาย support อย่างแท้จริงนะครับ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาดูด้วยว่าระหว่างน้องกับอาร์คน้ำนะคะ อะไรจะ work กว่าเพราะไอดีพามมีทั้งอาร์คน้ำแล้วก็ลูลู
มันเป็นร่างพัฒนาของอาคน้ำนะครับ
เฮ้ยถ้าพูดอย่างนี้ว่าอาร์คน้ำแก
เรามาลองดู
กากกว่าปะ
base stat นะครับ เลือดหมื่นหนึ่งนะครับ attack หกร้อย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มี speed ที่ช้า เก้าสิบเก้า แต่ก็ไวกว่าอาคน้ำ
อ่ะ อ่ะแล้วเรามาดูอาร์คน้ำกันนะคะ
แล้วก็มี defense นะครับ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบสี่
อ่ะ
ส่วนอาคน้ำเนี่ยเลือดมากกว่า
อ่ะ
def มากกว่าหน่อย attack รู้สึกว่าจะน้อยกว่า
อ่ะ
speed ก็น้อยกว่านะครับพอๆกันเลย stat
อ่ะ ก็ก็ใกล้เคียงกันแต่คืออาร์คน้ำอาจจะได้ความเท่ไงเออแบบมีความเท่แต่ว่าในส่วนของ
แค่อาคน้ำอาจจะอึดกว่าแล้วเท่กว่า
skill อ่ะก็จะต่างกันนะคะ ทีนี้เรามาดู skill ของลูลูกันก่อนว่า skill หนึ่งสองสามลูลูมีอะไรบ้างค่ะ
ลูลู่ครับ skill หนึ่งนะครับเป็นการตีธรรมดานะครับ ไม่ทำเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่ แต่สามารถ
อืม
heal พวกที่เลือดต่ำสุดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และเมื่ออัพเต็มนะคะ สามารถ heal ได้อีกแบบบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากที่ทำได้เนาะก็
ก็จะเป็น สิบหก จุดเท่าไหร่ไม่รู้
ก็ถือว่าน้องได้ heal ทุก turn
ก็ได้ heal ทุก turn นะครับ
ใช่ แต่อาจจะไม่เหมือนมอลลี่ที่แบบทำอะไรอยู่หรือติดตันก็ heal เนาะเพราะยังไงก็ต้องตีก่อน ทีนี้ต่อไป skill สองค่ะ
ก็ skill สองนะครับ จะเป็น skill ล้าง buff นะครับ cooldown แค่สอง turn นะครับ turn เป็น turn
น้อยมากเท่ากับว่า
เป็น ล้าง buff แล้วก็กางปีกเข้าไปหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ยัง heal ตนเองด้วย
ใช่ คือเหมือนของน้องลูกค่ะ ไม่ว่าจะ skill ไหนอะก็จะมี heal ตัวเองด้วยเสมอ
ใช่จะ
อารมณ์เหมือนแบบว่าฉันจะยืนอยู่ตลอดเวลา
heal ได้ตลอดนะครับ
ซึ่งน้องแบบเอาจริงๆมันเป็น support ที่โอเคมากนะในการแบบถอด buff ล้าง buff ซึ่งจริงๆ ทุกคนอาจจะถามว่าแบบ เอ้าแล้วมา support อย่างเงี้ยใช้กับที่ไหนจริงๆอะนอกจาก Guild War Siege War อาร์ ที เอ ก็ยังเล่นได้ค่อนข้างดีมาก โดยเฉพาะตอนนี้ที่มีเหลือยี่สิบ ดาวก็คือ
ใช่ เพราะว่าลูลู่เนี่ยแค่สองดาวเองครับ
เลือกได้ดีมาก
ดาวหลักของมัน
ใช่ค่ะ
ทำให้ในการเล่น อาร์ ที เอ ลีก ยี่สิบ ดาวเนี่ย เราสามารถหยิบ monster สามดาวไปอีกตัว แล้วสามารถใช้ได้ห้าดาวได้ถึงสามตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าโอเคมาก
ถือว่าประหยัดดาวให้เราได้ดีมากเลย
อ่ะแล้วสำหรับ skill สาม
ที่สามนะครับ
remove heal remove heal remove heal
skill เนี่ย จะเป็น skill กางปีกได้ แต่ต้องไม่มี buff แดงบนหัวนะครับ ถ้ามี buff แดงเนี่ยจะแค่ล้างอย่างเดียว แล้วก็ heal ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ให้ทุกตัวเลยนะครับ
ใช่ ถือว่าเป็นมอน
buff cooldown สี่ turn นะครับ ก็เท่ากับน้องฟานเลย
ถือเป็นมอนสองดาวที่โกงมากเลยนะ skill skill คือโกงมากๆเลยนะคะ
ก็ถือว่า โกงมากแล้ว
ก็สำหรับ rune ในการใส่ตัวเนี้ย ก็คือเน้นเหมือนสาย support ปกติเลยค่ะ ก็เน้นความอึดความถึกความทนเอาไว้เนาะ ตอนนี้พาวอะใส่ rune คร่าวๆให้น้องเอาไว้ก่อน จริงๆตัวเนี้ยค่ะ ตอนนี้พอยังใส่ rune ที่ไม่ได้เต็มที่ให้น้องก็คือเอาเศษ rune มาใส่ก่อนเพราะว่านั้นรีบมาก
อันนี้มันใน ใน Guild War นะครับ อันนี้โหมดปกติ
ใช่ค่ะก็ใส่ๆไปก่อนยังบวกไม่ครบเท่าไหร่
ก็เน้น speed เอช พี แล้วก็ def อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ติดต้านทานไว้เยอะๆหน่อยเพราะเป็นตัวล้าง buff เป็นตัวปีกนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ควรจะ res เยอะหน่อยนะครับผม
ใช่ค่ะ res เยอะจะได้แบบมาคอยรักษาเพื่อนได้เนาะส่วน speed อะก็เพื่อให้น้องได้วน turn กลับมาเร็วๆ แล้วก็ เอช พี กับ Def ก็เอาไว้เพื่อยืนถึกแหละ มันก็จะเหมือนตัว support ทั่วไปเนาะ มันก็จะไปแย่ง rune กับพวกน้องฟรานน้องมอลลี่ พวกพินลมอะไรนิดหน่อย แต่ว่า
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวที่ควรจะทำมาอีกตัวหนึ่งค่ะ
ก็อันนี้เป็น rune อาทีนะครับ ก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อย
อ่า
แต่ก็พอๆกันแหละ rune
ก็มันใช้ rune กับตัวอื่นไปหมดแล้ว ฉันมีแค่นี้ เมื่อไหร่จะเลิกบูลลี่ฮะ
rune ที่แนะนำนะครับ ก็เป็น
X Will
X กับ Will นะครับ ควรจะ
X
X และ Will
กับ Will ใช่ค่ะ
หรือโต้กลับก็ได้ในเมได้แต่ควรจะ Will นะครับ ตัวปีก
อืมจะได้แบบอย่างน้อยมากลางให้เพื่อน
แล้วก็ Artifact เนี่ย เราใส่เป็น เอช พี หรือ Def ก็ได้นะเหมือนเหมือนกัน แล้วก็ค่าเนี่ยก็เอาเป็น
ใช่ค่ะ
heal ทุก skill เลยนะอันไหนมี
ใช่ๆ
heal หนึ่ง สอง สามยิ่งดีนะครับ
โอ้ยิ่งดีเลยใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ heal ทุก skill
ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีความแม่นยำเลยเนาะ
ไม่ต้องมีเลยเพราะว่ามันไม่ได้มี
ไม่ต้องมีเลยเพราะว่าเรา
skill ไหนที่แปะแปะ buff แดงได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ได้ทำอะไรกับฝั่งตรงข้ามเลย ตัวนี้คือเน้นเฉพาะของทีมเราล้วนๆ
เน้น support เพื่อนอย่างเดียวนะครับ
ซึ่งพาวอะค่ะทำมาเสร็จก่อนแข่งแป๊บเดียว แป๊บเดียวที่แปลว่าแป๊บเดียวจริงๆ แล้วก็ได้ลองไปใช้ในการแข่งรอบนึงกับที่สู้กับเจ๊แจมเนาะ
ใช่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าตัวน้องอะมีประโยชน์ประมาณไหนยังไงนะคะ
นี่นะครับว่าจะช่วยเพื่อนได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับ
ใช่ น้องเป็น support ที่ไม่ได้มาแค่น่ารักนะ
ลูลูแอนเดอะแก๊งนะครับ
อันนี้คือไม่ต้องซีเรียสเรื่องการหยิบมากนะคะอันนั้นก็คือเราก็เล่นกันสนุกๆในการแข่งเนาะ แต่เราอยากจะลองแบบเล่นลูลู่ให้ทุกคนดูว่า เฮ้ย ลูลู่มันดีอะทุกคน แล้วคือเกมนี้พาวหยิบมาสาม sup อะ
สาม sup
สาม sup อะค่ะ ก็คือแบบ
heal ล้วนๆเลยครับ
ใช่ เน้นยืนนานๆนะคะ
บอลน้ำเปิดมาก่อนนะครับผมลบ buff ก่อแตกมาแล้ว
นี่น้องลูเรามีความต้านทาน อ้าว โอ้ยกระตุกมากเลยแม่ อ่า อากางปีกมา คือจริงๆแล้วในการเล่น อาร์ ที เอ อะค่ะ อย่างที่บอกต่อให้ไม่ใช่ลีกพิเศษ ยี่สิบ ดาวอะ พาพูดเลยนะว่าถ้ายัดลูลูลูมาเต็มอะ ก็ไม่ได้น่ารำคาญน้อยกว่ามอลลี่อะ เพราะว่าเดี๋ยวก็กางปีก
ใช่
เดี๋ยวก็ล้าง เดี๋ยวก็กางปีก เดี๋ยวก็ล้างอยู่เงี้ย เห็นไหมคะ
ล้างกลางปีกฮิวเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยพอเข้า turn ก็ฮิว อ่า ออลมนะคะ เดี๋ยวเรารอดู
เนี่ยโดนอารมณ์โดนตีแล้วปึ้งเข้าไปนะครับแต่นี่ไม่มีมอลลี่ด้วยเอ้ยออกมอลลี่โดนแบนนี่หว่า
บะกุ้มนั่นนะ มอลลี่โดนแบน อ่า
อ่าเรามีคิวสองตัวนะแต่จริงๆลูลู่ตัวเดียวก็เพียงพอนะครับผม
ใช่ จริงๆเกมนี้ตัวเดียวมีลูลูตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราเสียโอไง อ่า เห็นไหมฮิวขึ้นมามันไม่ได้เบาเลยนะทุกคน
นี่ครับคิวเข้าไปนะครับ
มันฮิวโอเคอยู่นะ
ฮิวค่อนข้างแรงนะครับโดยเฉพาะถ้าฮิวตัวเองนี่ยิ่งแรงเลย skill สองอ่ะ
แรงแรง คือ คือเหมือนแบบความที่น้องสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยทุกครั้งที่ฮิวเพื่อนอ่ะ มันทำให้น้องอ่ะได้เปรียบมอลลี่อยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามอลลี่อ่ะมันช่วยได้แค่เพื่อน บางทีบางจังหวะอ่ะมันเลือก มันต้องเลือกไงว่าจะช่วยเราหรือช่วยเพื่อน
ใช่
แต่อันเนี้ยคือมัน
อันนี้เราเลือกได้นะครับเดี๋ยวเว้น skill หนึ่งอ่ะ
ใช่อันนี้
skill หนึ่งเริ่มไม่ได้
ใช่ อันนี้คือ skill สองคือช่วยทั้งคู่แต่ถ้า
แต่ skill สอง cooldown มันเหมือนฟานเลยอ่ะ
skill สามก็คือช่วยทุกคนเลย
turn เป็น turn นะครับนี่ครับล้างตัวเองนะครับปุ๊บแล้วก็ buff ปีกให้เพื่อน
นี่อ่า
อันนี้คือมันมี buff แดงนะครับก็เลยไม่ได้ปีกใส่ตัวเองได้มันก็มีข้อเสียตรงนี้นิดหนึ่งบางทีเราอาจถ้าเราไม่ได้เปิดก่อน
แต่น้องก็คงเก่งไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไง
ออกก่อนเนี่ยเราจะกางปีกไม่ได้
เพราะว่าถ้าน้องเก่งกว่านี้
อาน้ำก็ไม่มีที่ยืนแล้วครับแค่นี้
ใช่คือแค่นี้อาน้ำก็ ก็หนักแล้วนะคะ
ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับลูลู่เหนือแกงนะครับ
การใช้งานก็เป็นประมาณเนี่ย
เนี่ยเห็นว่าล้างได้เล็กง่าย มันล้างได้แทบตลอดอะเพราะมันแค่ cooldown แค่สอง turn อะ
อืมอย่างที่บอกค่ะ อาร์ ที เอ ก็เก่งมาก แล้วการเล่น War หรือการเล่นซีกอะก็ดีมากๆ Arena ก็ดี เพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอก คือถ้าเล่น อาร์ ที เอ ได้ไปไหนก็ไปได้แล้ว เอาจริงๆ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปลองดูอาร์คน้ำคร่าวๆกันนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่าแล้วทำไมอาร์คน้ำมันโดนล้ออะไรขนาดนั้นนะคะ
อาร์คน้ำครับก็ skill ของ
อาร์คน้ำจะใส่รูนไม่ครบมั้งเออขาดไปใช่ป่ะ
ยังไม่ครบเลย
อ่า
อาร์คน้ำที่จะมีเด่นกว่าลูลู่เนี่ยก็คือลบลบ buff ได้นะครับ skill หนึ่งแล้วก็มีอาจจะมี damage มากกว่านิดนึงเพราะตีแรงตามป้องกันนะครับ
ซึ่งไม่ค่อยได้คาดหวังหรอกเนาะ นิดนึงด้วยนะคะ อ่า
skill สองเนี่ย heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเป้าเดียว
ฮิวแรงกว่าลูลูแต่เป้าเดียว
อัน ฮิวแรงกว่า skill สองเอาไปเทียบกันแล้วฮิวแรงกว่าแต่ล้าง
อืม
buff ไม่ได้ถ้าเจอห้ามฮิวก็จบนะครับ
ใช่ หรือบางทีถ้าติดระเบิดบนหัวอยู่อย่างเงี้ยลูลูคือเคลียร์ระเบิดได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ยังปีกไม่ได้ด้วย ใช่ ส่วน skill สามเนี่ย heal ทุกตัวนะครับนี่เหมือนอันนี้เหมือนจะเป็นเน้นแบบฮิวหนักๆแบบฮิวไปทีเดียวแต่ของลูลูเนี่ยฮิวเรื่อยๆนะครับ
แต่ ฮิวแบบทั้งทีม แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะ คือเหมือนอาร์คน้ำอ่ะเน้นฮิวหนักฮิวแรง แล้วก็เติมเกจด้วย skill สามแต่ลูลูอ่ะคือเหมือนยืนไปเรื่อยแล้ว
ใช่
support ไปเรื่อยแล้วก็เหมือนรักษาตัวเองได้เรื่อยๆด้วยนะคะก็จะเป็นประมาณนั้น
ใช่แล้ว
แต่ว่าคือถ้าใครไม่มีอาร์คน้ำอ่ะปั้นลูลูมาเลยไม่ต้องคิดส่วน
ปั้นได้เลยนะครับ
ส่วนใครที่มีอาร์คน้ำอ่ะก็ปั้นมาเหอะมันก็ดีการใช้งานมันต่างกัน
อาน้ำก็ปั้นได้ครับมาเอามันใช้งานใน arena นะครับตัวนี้
ใช่ใช่แต่ละตัวจริงๆพามองว่าจริงๆในเกมนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น monster ตัวไหนก็มีประโยชน์เนาะแค่อาจจะว่าใช้งานแตกต่างกันเป็นบางจุดแต่สุดท้ายแล้วค่ะการปั้นมอนไว้เยอะๆถ้าเรามีทรัพยากรอ่ะก็ปั้นไว้ก่อนเพราะว่ายังอนาคตอะค่ะเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะถูกปรับมานึกออกป่ะจริงๆอาร์คน้ำอะ
ใช่ครับ
patch นะอาจจะโคตรโกงเลย
แพทหน้าอาจจะแบบ
ใช่น้อยใจลูลูคือแบบเป็นลูกรักมาเต็มเลยไหนๆก็เป็นอาร์คแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แพทหน้าอาจจะเป็นรัง buff กลางปีกก็ได้นะครับ
<laughs> ล้าง buff กลางปีกถ้า
ใช่เล่นเกตฮิว
ถ้าเป็นล้าง buff กลางปีกเล่นเป็ดฮิวด้วยคือเกินไปมากเลยนะคะ
เอาเอา buff เอา buff ไม่ก็เข่งออกไง
อ่า
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับอาคน้ำ
อ่า นั่นค่ะก็สำหรับลูลู่แอนเดอะแก๊งก็เป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราขอแชร์ทีมนิดนึงสำหรับของทีมฟาร์มลูลู่
ทีมฟาร์มลูลู่เหรอครับ
อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวว่าจะใช้ทีมอะไร
ไม่รู้ไม่ลง
อ่ะเดี๋ยวจะขอแบบแชร์ทีมฟาร์มลูลูนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะฟาร์มน้องลูลูเนาะตอนนี้พาใช้เป็นทีมนี้อยู่นะคะคือสำหรับตรงคาเดรูเนี่ยมันจะต้องมีมอนทุกประเภทใช่ไหมทีเนี้ยอันเนี้ยบอกก่อนว่ายังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดยังหาทีมที่ดีที่สุดไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทำแล้วมีมอนตามเนี้ยค่ะลองดูก่อนได้ก็คือใช้อินูน้ำจากการฟาร์มมังกรมาเลยหนึ่งตัวทุกคนมีทีมฟาร์มมังกรอยู่แล้วแหละแล้วก็วูฟน้ำวูฟน้ำก็ช่วยในการเปิดเกาะแตกช่วยในการห้าม
ใช่
heal แล้วก็เป็นแส้ลมทำ damage เร็วมากแล้วก็ อี เอ็กซ์ ได้เรื่อยๆนะคะประมาณนั้น
ใช่ครับก็ประมาณนี้เลย
อ่าก็สำหรับลูลู่แอนเดอะแก๊งก็ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมีกิมมืดอีกแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามเอาเวฟมอนมาเรื่อยๆเนาะจะได้มารีวิวกันเรายังมีอีกหลายตัวถ้าเกิดใครอยากให้เรารีวิวมอนตัวไหนเป็นพิเศษในช่วง patch ใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ
ครับผม
ค่ะยังไงวันนี้ก็ฝากเพจพิชชี่ช่องพิชชี่ไว้นะคะฝาก subscribe ด้วยนะคะถ้าชอบมีคำถามอะไรก็ส่งมาถามได้ที่
ครับ เพจ petechee ได้นะครับผม
เอาไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายฟิ
วันนี้มั่วหมดแล้ว
ว